ประมงน้อยนะโอ้โห ต้องบอกปลากดไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย
ถ่ายคลิปให้ดู
นี่ไปลงเบ็ดนะไปลงเบ็ดลาวใช่ไหมเติ้ลอันนี้ไปลงเบ็ดลาวกับตาใช่ไหม
คอยลูก
โชว์ขึ้นมาตรงนั้น ไอ้นี่ประมาณกี่ขีดเติ้ลพอรู้ไหม
ครึ่งโลได้
ไม่รู้ล่ะ
ตัวครึ่งโลได้
อ๋อนี่เลยอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเติ้ล
จับมันหัก
ปลากดใช่ไหม อันนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่
บอกปลากดเหลือง
รู้ไหม สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เกิดลำตะคองนะครับวันนี้ก็ อีกหนึ่งวันนะต้องบอกว่าวันนี้ออกสายหน่อยนะ ต้องบอกว่าวันนี้ ช่วงนี้ปลาจะไม่ค่อยเข้าเลยนะมาตอนตี 4 ตี 5นะยังไงก็ไม่เห็นปลานะพ่อเคยเลยมาตอนเช้าหน่อยนะเอาประมาณว่ามาให้เห็นปลาเลยนะดูนะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ปลาไม่เข้าแล้วนะครับปลาเริ่มห่างขึ้นนะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาเช้าเลยแหละไม่ถือว่า ตอนกลางคืนนะเมื่อตอนกลางคืนก็มาตอนตี 4 ตี 5นะแต่ตอนนี้ก็คือมาเช้าแล้ว ได้ไอ้เติ้ล <laughs>
ได้ป่ะ ยังไม่อยาก
อ๋อเอาของพ่ออยู่ตรงไหนตรงนี้ป่ะ เอ้ยเติ้ลได้ยังใช่ไหม เอาพ่อเดินเลยครับ เดี๋ยวผมขยับไปก่อน ดูพ่อนะครับวันนี้อันนี้ขายกี่เซนพ่อตรงนี้
ไป 6 กับ 30
อ๋อ26 กับ 30ใช่ไหม ไอ้คายใหญ่ของพ่อนี่เก็บขึ้นมายัง
ยังอยู่3
อ๋อยังอยู่3ผืนใช่ไหมคายใหญ่
ว่าจะเก็บ
อ๋อวันนี้ว่าจะเก็บใช่ไหมอ๋อ ดูนะวันนี้ ต้องบอกว่าข่ายใหญ่เนี่ยเขาให้เริ่มเก็บแล้วนะครับเพื่อนๆ เขามีกำหนดแค่2 เดือนใช่ไหมพ่อ2 เดือนเนาะ อ๋อ2 เดือน3 เดือนนะข่ายใหญ่นะข่ายใหญ่คือตั้งแต่40 เซนขึ้นใช่ป่ะ ถึง50ใช่ไหม
5ขึ้น
อ๋อ45ขึ้นไปนะ รอดูนะครับว่าวันนี้จะมีลุ้นหรือเปล่าต้องบอกพ่อปลาไม่เข้ามากี่วันแล้วเนี่ย2 วันแล้วใช่ไหม อ๋อรอลุ้นนะ <laughs> ครับต้องบอกเลยครับว่าข่ายนี้ปลาไม่เข้าแล้วพ่อก็จะเก็บข่ายแล้วเนาะเพราะไอ้นี่เก็บไปลงใหม่หรือไปตากก่อน อ๋อเก็บไปลงที่อื่นใช่ไหม เดี๋ยวพ่อเก็บข่ายแล้วนะครับ อันนี้ข่ายตัวนี้พ่อลงนานยังเนี่ย อ๋อเป็นอาทิตย์แล้วนะ เก็บแล้วฮะอันนี้ก็คือวิธีเก็บข่ายนะเดี๋ยวก็ไปลงใหม่อีกรอบนะพ่อต้องไปซักก่อนไหมหรือไม่ต้อง เอาไปตากก่อนไหมหรือไม่ต้อง
หมักไว้ก่อน
อ๋อมาหมักไว้ก่อนนะ ครับอันนี้พ่อเก็บข่ายนะ ไม่ได้กู้นะเพราะปลาไม่เข้าแล้วเนาะ เก็บขายนะเพื่อนๆ ครับพ่อก็สาวไปเลยนะครับผมวันนี้ ต้องบอกเลยครับว่าเงียบมาก <laughs> เงียบแม้กระทั่งลมนะ <laughs> ดูลมนะครับผมเพื่อนๆลมไม่มีลมพัดดูจากน้ำนะยังนิ่งเลยนะ ดูดิครับผม ไม่มีปลาขายแล้วทำไงเนี่ยพ่อไม่มีปลาขายเนี่ยทำไง <laughs> แต่ก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ คือต้องบอกว่า ปลาใหญ่มันไม่เข้าก็หาเป็นปลาเล็กไปดูนะครับเพื่อนๆ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้พ่อจะมีปลาติดมือหรือเปล่าครับผม ครับข่ายตรงนี้ไม่มีแล้วนะต้องบอกว่าวันนี้ปลาไม่เข้าเดี๋ยวเราไปดูข่ายอีกหลายข่ายแล้วครับเพื่อนๆไปดูนะครับว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า เอานะมาดูข่ายอีกข่ายหนึ่งนะรอลุ้นนะครับว่าจะมีเฮเปล่า ช่วงนี้ปลาไม่เข้ามาหลายวันแล้ว
230อีกถามมันวานนี่ว่า230เอ้ามันถูกเลยว่ะแต่ก่อนจ้างทักน้องมาบึกเลยใต้ไงนี่แน่ตั้ง70 90นี่โล200นะว่ะ นี่ยังว่าได้น้อยโล100 230ถูกนะขายบ่หวังละตาเบสก็ได้
อันนี้แกงคั่วส้ม ใส่แตงฟ้า
วันหมอมาลงหมอลุงก็ใส่ซ้ำเก่าเนาะแต่น้ำก็ใส่ ใส่อีกก็ได้อยู่
อันนี้ไม่ต้องขายนะเอาไปกินเนาะ
หมอบ่ง่ายไง
เอาไปกิน
เอาไปกิน
หมอบ่ง่ายดักไอ้หมอดักง่าย
เอาไปแกงคั่วส้มนะ
อันนี้ใส่ปลาร้าอันนี้แกงคั่วส้ม จะหมูนี้รวม หมูนั้นไว้ทำทอดมัน
รวม ทอดมัน ทอดมันทอดมันทอดมัน
อยู่ไปทุนมายกกับมูนั่นเดี๋ยวอยู่กู้แต่วันนี้มากู้ไอ้พุ่นมาโยนแน่วันนี้ ขึ้นฟัง
มาขึ้นฝั่งแล้วครับวันนี้ปลาไม่เข้านั่งกันคุยอยู่กลางน้ำเนี่ยเนาะ <laughs> ไปครับผมวันนี้ปลาไม่เข้านะต้องกลับแล้วครับผมวันนี้1 วัน ไม่มีปลาเข้าเลย2 โมงแล้วครับเพื่อนๆ2 โมงครับ เข้าเก็บเรือแล้วต้องบอกว่าปลาไม่เข้าแล้วครับวันนี้1 วัน
ไม่ไหวอ่ะ
นี่มาดูเติ้ลนะ นี่เติ้ลมากับตาวันโหพ่อ คือมันได้เยอะจังอะ โอ้นี่พ่อได้เยอะมากเลยนะโอ้นะ
เยอะกว่านี้ก็มี
มาช่วย โอ้โหหนักโอ้ โหหลายโลนะเนี่ย ปาด5 โลนะ
กดแดดสอง
ปลากดใหญ่2 ตัว โอ้ย
กดเหลืองสอง
เอ้ย ดูนะ ต้องบอกเลยเยอะมาก เนี่ยนะ ว้าต้องบอกว่าปลากดไซส์ใหญ่เลยนะ2 ตัวนะ ปลากดไซส์ใหญ่2 ตัวนะ
ปลากดนะ
เอ้ย
ปลากด อุ้ยติดเลยพี่ชาย้อุ้ยเหลืองเหลืองอ่ำลามเลย
โอ ปลากดไซส์ใหญ่เลยนะ
ไซส์ใหญ่ด้วย2 ตัวโล2 ตัวโล
แสดงว่าปลา สุดๆเลย
พัดตาย
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
นี่มาดูแล้วจะเต้นนะ
อีกตัวนึงอ่ะ
ประมงน้อยนะโอ้โห ต้องบอกปลากดไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย
ถ่ายคลิปให้ดู
นี่ไปลงเบ็ดนะไปลงเบ็ดลาวใช่ไหมเติ้ลอันนี้ไปลงเบ็ดลาวกับตาใช่ไหม
ค่อยลูกชิมมือนะ
นี่เริ่มหาเอาออกให้หลานเนี่ย
เดี๋ยวออก
เขาเป็น <laughs> ถ้าโดนตอดก็เป็น
เริ่มหาปลา
สองมือจับ
เอาจับสองฝั่งจับสองฝั่ง
จับ
จับโชว์หน่อยเติ้ล ไอ้นี้โชว์ขึ้นมาตรงนั้น ไอ้นี่ประมาณกี่ขีดเติ้ลพอรู้ไหม
ครึ่งโลได้
ไม่รู้ล่ะอ๋อนี่เลยอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเติ้ล
จับ
ปลากดใช่ไหม อันนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่
ปลากดเหลือง
รู้ไหม <laughs> เติ้ลมากบตานะ เฮ้ยปลากดไซส์ใหญ่เลย
นี่ก็โลกว่า
โอ้อันนี้ถือว่าได้เยอะนะเติ้ลนะอันนี้ก็มีปลาอะไรมั่ง
ปลาฉลาดปลาดุก
ปลาฉลาดปลาดุกนะโอ้ ปลาดุกน้อยปลาฉลาดเยอะนะโอ้โห แน่นอนนะว่าแน่นอนแน่นอนนะวันนี้ ของเติ้ล ดูกันยาวๆ นี่ถ้ากับว่า ตาได้ปลาอันนี้ประมาณกี่โลพ่อประมาณ5 โลได้ไหม ประมาณ5 โลนะอันนี้ไปส่งใครเนี่ย อ๋อพอโลนะไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อไปเดี๋ยวเราไปที่บ้านของพ่อลนนะไป เมื่อกี้ปรากฏกี่โลเนี่ยเมื่อกี้2 ตัวกี่โลเนี่ย ถึงโลไหม
ปลากดโล 3
เมื่อกี้2 ตัวนี่เราโล 3 อ๋อตัวน้อยด้วย
น้อยด้วย
ของพ่อนะ
เดียวได้
แม่โอ้ของพ่อก็ได้ไซส์ใหญ่นะ
ไปยัง
ได้ยัง
เอามีด เอาเก็บมีดใส่ตู้ไว้ก่อน
นี่แผงปลาเนาะ เออ ส่วนหนึ่ง
มาดูด้วยอ่ะ
อันนี้แผงปลาของพ่อเลยพ่อรนใช่ไหม
ค่ะ
ลูกอันนี้ขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันช่วงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลาเขื่อนเลยปะเนี่ย
ครับครับเลยครับ
ค่ะปลาเกลือ
ไว้มาดูได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคอนเทนต์เต็มๆให้ดูประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกัน ได้ยังไงลุง
เนื้อมันตรงนี้มันจะนูนขึ้นพี่ที่จะเป็นวง
อ๋ออันนี้คือบึกแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าบึกหวายเนื้อมันจะเรียบคือเนื้อมันจะไม่นูนขึ้นแบบนี้
เหรอ
ใช่
ในนี้มีบึกหวายไหมไม่มีใช่ไหม
บึกหวายมีอยู่ตัวเล็ก
มีอยู่ตัวเล็ก
ลอง
นี่ตัวนี้ นี่อันนี้คือบึกหวาย
อันนี้บึกหวาย
ใช่ค่ะเนื้อมันจะเรียบอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าบึกแท้เนื้อมันจะนูนๆขึ้นอย่างนั้นนิดนึงเวลาเราหั่นเสร็จแล้ว
อ๋อเนื้อมันจะนูนขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แวะมาอุดหนุนได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคอนเทนต์เต็มๆให้ดูนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆเลย ครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าเฮียลิงก็ให้ปลาบึกมา1ชิ้นนะ ส่วนพ่อโอ้โหพ่อรนนี้ให้มาเยอะเลยนะนี่ฮะนี่คือปลาบึกเลยล้วนๆเลยนะอยู่ในนี้นะ โอ้โหพ่อรนให้ฟรีนะ <laughs> จะซื้อก็ไม่ยอมขายให้นะส่วนนี้ก็คือปลากดนะฮะปลากดนี้ก็คือซื้อนะฮะซื้อกิโลละ200นะเพื่อนๆ ไป ไม่มีอะไรนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ ช่อง Only Thailand ครับเราเจอกัน